สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งร้อยน่ายินดีนะครับผม วันนี้เราก็จะมาขอใช้คำว่าร่วมศึกษานะผม ไม่ได้เก่งอังกฤษไม่ได้เก่งอะไร ผมก็ทำคลิปการอาหารเจการท่องเที่ยวสัตว์เลี้ยงแล้วก็ คลิปธรรมะนั่นเองนะผม แล้วก็ การเกษตรนะผม แต่ตอนนี้ก็คือปัญหาคือว่าเรามาทำคลิปการธรรมะเนี่ย เราได้ออนไลน์ประชุมกัน แล้วทีนี้ก็มี พี่ๆทุกท่านนะผมก็คือ ได้ร่วมศึกษาแชร์ประสบการณ์กันในเรื่องของ ไฟล์เสียงมันเป็น MP4 จาก MP4 เราจะแปลงเป็น MP3 อย่างไร เราจะไปแบบนั่นแหละผม แปลไปอย่างไร แล้วก็พิมพ์ ไปเลยนะครับผมใช้ แปลไฟล์ นะครับผมแปลไฟล์ก็คือจาก MP3 เป็น MP4 นะครับผม นี่มันไม่ขึ้นมาให้เดี๋ยว โอเคอินเทอร์เน็ตมาแล้วนะครับผมเราก็พิมพ์เข้าไปที่ Google แล้วเราก็พิมพ์คำว่าแปลงไฟล์ แปลงไฟล์ MP4 เป็น MP3 นะ แปลงไฟล์ MP4 เป็น MP3 นะ MP4 เป็น MP3 เสร็จแล้วก็เราเรียกเข้ามาคำว่าเครื่องมือแปลงไฟล์ MP4 เป็น MP3 ก็คืออันแรกเลย นะผมต่อ คลิกแต่ไปคลิกเข้าไปเสร็จแล้วพอมาหน้านี้นะครับผม พอมาหน้านี้เราก็จะทำการเลือกไฟล์ ตรงนี้ แต่ก่อนที่เราจะเลือกไฟล์เราต้องไปตรงนี้ก่อน นะครับผมไปที่ LINE อันนี้ LINE คอมพิวเตอร์เราคงไม่ต้องบอกนะว่าเข้ายังไงเนาะก็คือสแกน QR code เข้ามา แล้วผมจะเอาไฟล์ของคุณพี่ท่านนี้ ส่งมาให้ผมทั้งหมดหนึ่งที่ส่งมาให้5ไฟล์สมมติ5ไฟล์ พอเราเข้ามาพอเขาส่งไฟล์มาแล้วใช่ไหมผม เราก็จะทำการกดบันทึกตรงนี้นะตรงนี้นะครับผมกดบันทึกไปเลย มันก็จะดาวน์โหลดนะผม มันจะขึ้นว่าเปิด โฟลเดอร์อ่านออกป่าไม่รู้นะเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะผม จำไม่ได้นะ เสร็จแล้วเราก็ ปิดหน้าต่าง มาที่ไฟล์ที่2บันทึก เรากดบันทึก ไฟล์ที่2เสร็จแล้วเราก็เปิดโฟลเดอร์เหมือนเดิม นะจะขึ้นมาตัวอันที่3เนี่ยอันที่2จำไว้เลยนะครับผม กดบันทึก มันจะขึ้นมาที่3ทั้งหมด5ไฟล์นะ กดบันทึกเปิดโฟลเดอร์ 1 1 2 3 4 4ไฟล์ นี่มาไฟล์สุดท้ายกดบันทึกนะครับผมแล้วก็เปิดโฟลเดอร์มันก็จะขึ้นมาให้ทั้งหมด5ไฟล์2 4 5แล้วก็จำว่าตัว V นะจำตัว V นะแต่แล้วเราก็ ลบหน้าต่างนะผมขีดล่างๆลบลง นะครับผม ที่เราจะมาแปลงไฟล์กันนะผม แล้วก็ลบหน้าต่างลงก่อนไม่ได้ออกนะลบออกก่อน จำไว้เลยว่า เนี่ยครับผม เห็นที่วงกลมนี้ไหมครับ CON จำไว้เลยว่าเป็นแปลงไฟล์เป็นตัวนี้นะผมแปลงไฟล์เป็นตัวนี้นะจำไว้เลยนะ ท่านใดที่เก่งอังกฤษก็โอเคนะครับผมท่านใดที่ยังไม่เก่งอังกฤษเนาะอันนี้ขอร่วมศึกษาคนใหม่ละกันคนไหนที่เก่งอังกฤษก็โอเคนะ ขอ คอมเมนต์ในสุภาพหน่อยนะครับผม <laughs> เพราะผมไม่ได้เก่งอังกฤษเนาะต้องออกตัวไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็ เลือกไฟล์ต่างๆตรงนี้นะผม คงเห็นกันอยู่นะครับผมพอดีว่า เรื่องขาตั้งไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับผม เฮ้ยเราจาก MP4 มาเป็น MP3 เราก็เลือกคำว่าไฟล์ นะผมไฟล์เสร็จแล้วมันขึ้นมาหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับผมเราจะทำอย่างไร แล้วก็กดพิมพ์คำว่าตัว V เมื่อกี้ที่เราจำได้ไหมครับผมเราต้องจำให้ได้นะครับผมว่าไฟล์ที่เราเป็นอะไรนะผมทั้งหมดมี5ไฟล์ที่ผมเลือกไว้ แล้วก็ตอบไปเลย แล้วกด Open ก็คือเปิดมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ นะมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับผมเราเลือกไปก่อนเพิ่มไฟล์เลือกไฟล์ต่าง พิมพ์ตัว V เหมือนเดิม อันที่2กด Open ไปด้วยกันเนาะโอเคนะ น่าจะทันอยู่เนาะ ผม ไม่เก่งอังกฤษนะบอกไว้เลยว่าไม่เก่งอังกฤษขอย้ำ แต่ผมคิดว่าหลายๆท่านก็ต้องทำได้แบบผมในเมื่อผมทำได้หลายๆท่านก็ต้องทำได้แล้วกด Open ถ้าผมจะขึ้นมา5ไฟล์นะขึ้นมา5ไฟล์ แล้วผมจะให้โหลดว่าเราจะไปลงที่มือถือเราต้องโหลดโปรแกรมอะไรเดี๋ยวเราพาไปอันนี้เป็นโปรแกรมฟรีทั้งหมดนะ แต่รู้สึกว่าอันนี้มันจะให้ได้ไม่ประมาณวันหนึ่งได้แปลได้ ไม่น่าจะเกิน5ไม่แน่ใจว่า5ไฟล์ที่ได้ไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะผม นะไฟล์หลุด อินเทอร์เน็ตผม โอเคไม่ใช่ คนละอันกัน อันนี้เมื่อกี้ Google เหมือนกัน อ่ะ เสร็จแล้วมันมาตรงนี้นะครับผม เราก็จะเลือกเป็น MP3 ตอนแรกมันจะไม่ขึ้นเป็น MP3 นะ มันจะขึ้นเป็นจุดๆๆเนี่ยเราก็ต่อไปเลยครับผม น่าจะเห็นกันอยู่นะต่อตรงนี้นะครับผม มันจะขึ้นมาหมดเลยเนี่ย WAV MCA ไฟล์หมดเลยเนี่ย ไฟล์เยอะแยะมากมายก่ายกองนะMP3 MP4 แต่เราจะเอา MP3 เราต่อตรงนี้มันขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพร้อมแล้ว พร้อมที่จะดาวน์โหลดแปลง เรากดคำว่าแปลงไฟล์ กำลังอัปโหลดรอสักครู่หนึ่ง กำลังแปลงไฟล์ให้นะครับ ไฟล์เสร็จสมบูรณ์ เมื่อไฟล์เสร็จสมบูรณ์แล้ว เราก็ลงมาตรงนี้ รู้สึก 3 ไฟล์นี้จะได้หรือเปล่า โอ้ยลุ้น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 ทีนี้เรากดดาวน์โหลดไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเป็นคลิกไป <coughs> อันนี้คือแปลงไฟล์ให้เรียบร้อยแล้ว มาที่ว่าไฟล์ของฉันข้างบนนะครับผม คือมันจะสามารถแปลงไฟล์ได้วันหนึ่งไม่เกินสัก ถ้าผมจำไม่ผิดไม่เกิน 5 ไฟล์ เนื่องจากว่าเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนผมทำไปแล้วนะผม คืนนี้เป็นไฟล์ฟรีก็จริงแต่เขาจะกำหนดให้เราว่าเราใช้วันหนึ่งได้กี่ไฟล์แปลงไฟล์ เรามาที่คำว่าไฟล์ของฉันนะเสร็จแล้วมันขึ้นมาตรงนี้นะครับผมให้เรากดคำว่าดาวน์โหลด เมื่อทำการดาวน์โหลดนะมันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็กดออกไปเลยนะผมกดออกไปเลย นะผมกด เราจะมาขึ้นตรง เรามาที่ไลน์เหมือนเดิมนะครับผม มาที่ไลน์เหมือนเดิม เราจะเห็นตรงนี้ไหมครับผม คล้ายๆไอ้คลิปหนีบผ้า คลิปหนีบผ้าตรงเนี้ยเนาะ นี่ครับผม นะเราต่อเข้าไปครับว่าส่งไฟล์เนาะ มันจะขึ้นว่าส่งไฟล์ มันจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็พิมพ์ว่าตัว V พอมันขึ้นมาตัว V นะครับผม เราจะสังเกตว่าถ้ามันเป็น ไฟล์ สมมติว่า 166608 เห็นไหม 166608 เป็น AAC AAC คือเป็นไฟล์เดิม ซึ่งเป็น MP4 เราจะเอาเป็น MP3 มันจะขึ้นคำว่าเป็น MP3 ให้เราเห็นไหมครับผม เราก็ตอบไปเลยตรง MP3 ต่อเข้าไป กด Open จะขึ้นให้ตรงนี้นะครับผม แล้วต่อเข้าไปอีก รู้สึกว่าอันนี้ได้2ไฟล์นะ เพราะว่าเมื่อคืนผมทำไปแล้ว แล้วก็เป็นไฟล์นี้1666จำไว้เลยว่าถ้ามันแปลงไฟล์เป็น MP3 แล้วมันจะขึ้นว่าให้เป็น MP3 นะ ต่อเข้าไป กดเข้าไปเสร็จแล้วกด Open มันจะขึ้นมาโปรไฟล์ตรงนี้ให้เรา ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ MP3 ให้เราแล้ว นะครับผมประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะไปทำการ ทำที่มือถือกัน โอเคนะ
เสร็จแล้วเราก็มาเข้าผมเข้า อินช็อต นะ เพราะผมตัดต่อ อินช็อต ผมก็จะมาตรงที่วิดีโอ เพิ่มใหม่ เสร็จแล้วก็ไปที่รูปภาพที่ผมจะเลือกคลิปโปรไฟล์นะผม อันนี้ผมจะทำแบบ สั้นๆให้ดูนะครับ เอารูปโปรไฟล์ไหนดี เป็นรูปโปรไฟล์ สะพานแล้วกัน มันมาอย่างนี้ใช่ไหมครับผม เราก็จะมาทำการ crop ก็คือครอบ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 นะครับผม เราจะเอาผมเอาจะเอา10ผมชอบ16:9นะครับผม ผมก็จะมาเลือกแล้วพอตอนเราต่อไปเราก็สามารถเลือกได้ เราจะเอา ขนาดไหนประมาณเท่าไหร่เสร็จแล้วมาประมาณนี้ อันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะ กดถูกใจเสร็จแล้ว แล้วก็ผมก็กดเลื่อนอย่างนี้ พอกดเลื่อนเสร็จแล้วก็เรียบร้อย เอาแค่ประมาณนี้พอ เราก็ ทำการทำซ้ำก็ได้ ต่อคำว่าทำซ้ำนะ ทำซ้ำปั๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ มันก็จะเพิ่มเป็นนาที 2-3 นาที 4 นาที เสร็จแล้วเราออกไป ออกไป ออกไปก่อน เอาล่างนะ ล่างเสร็จแล้วเราออกไป เสร็จแล้วก็มาเข้าใหม่เหมือนเดิม วิดีโอ แล้วก็กดเข้าเหมือนเดิม เพราะว่าผมขี้เกียจมา แจกอย่างเงี้ย แล้วก็มาเลื่อนอย่างเงี้ย ขี้เกียจไง ก็คือแบบออกไปเลย เพราะมันมีความแบบ เขาเรียกว่าเยอะเกินนะผม แล้วก็มาเลือกออก เสร็จแล้วเราก็มาที่คำว่าเพลง เพลง เสร็จแล้วเราเลือกคำว่าดนตรี ดนตรี เสร็จแล้วก็ว่า เข้าไปแค่ว่าที่นำเข้า ต่อเข้าไปว่าที่นำเข้า เสร็จแล้วเราก็กดนำเข้าอีกรอบหนึ่ง เลือกไฟล์ นะ แต่ก่อนจะเลือกไฟล์เนี่ย อ๋อ ผมข้ามขั้นตอนไป ข้ามขั้นตอนไปนะ เดี๋ยวผมออกจากตรงนี้ไป พอมันมาจากตรงนี้ใช่ไหมผม สมมุติว่าตรงเนี้ยยังไม่มีเพลง ยังไม่มีเพลง ยังไม่มีไฟล์ที่เราต้องการเลือก เราจะทำอย่างไร เราก็ไปตรงนี้เลย ออก ไปที่ไลน์ที่พี่เขาส่งมาให้ พี่ก็ส่งไฟล์มาให้ผม สมมุติว่าเป็นไฟล์เอาน้อยๆสุดแล้วกัน 28 สมมติเป็นไฟล์ 28 นั้นเรากดแชร์ กดแชร์ไป แล้วเราก็บอกว่าแชร์ไปยังแอปอื่น แชร์ไปยังแอปอื่นเสร็จแล้วเห็นไหม เราสามารถแชร์ได้ไปหลายที่เลย ไม่ว่าจะเป็น InShot Insta KineMaster อะไรก็ช่าง แต่เราไปตัวสีเหลืองๆเนี่ย อันสีเหลืองๆนะ ต่อเข้าไป แล้วเราก็รอ มันขึ้นมาแล้วนะผม มันจะขึ้นมา พอมันขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ออก ไฟล์ตรงนี้นะครับผม อันนี้ไฟล์เห็นไหม 11:22 น.ต่อเข้าไปนะ บันทึกไฟล์ที่นำเข้ามา โอเค
การตื่นรู้คือ
นี่เห็นไหม
ตื่นรู้จากโลกมายา กลับสู่โลกภายใน
เสร็จแล้วกดคำว่า
เป็นการรู้ตัว
ใช้ นี่
การตื่นรู้คือ ตื่นรู้จากโลกมายา กลับสู่โลกภายใน
เรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วก็ประมาณนี้
เป็นการ
แล้วกด
ความสว่าง
เขาเรียกว่าเอาแค่นี้ไฟล์แค่นี้พอแล้วก็กด มันเยอะเกินไปมันยาวเกินไปแล้วก็เอาแค่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัดครึ่งนึงผ่าครึ่งนึง คือเราจะลบทิ้งนะลบทิ้งนะลบทิ้ง ลบทิ้งลบอันที่มันไม่มีเพลงไง มันไม่มีเขาเรียกว่าคลิปที่จะพูดก็คือมันสุดแค่นี้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะลบออก เอาแค่นี้
รู้โดยสมบูรณ์
เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกเราสามารถเลือกความละเอียดเท่าไหร่ก็ได้แต่ผมจะเอาที่น้อยที่สุดเพราะว่าเป็นแค่ไฟล์เพลงนะครับผม กดบันทึกไปเรียบร้อย เมื่อบันทึกเสร็จแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมมันก็จะออกไปเลยมันก็จะไปอยู่ที่อัลบั้มรูป นี่ ต่อเข้าไป
การตื่นรู้คือ
นะ ก็จะลักษณะประมาณนี้
ตื่นรู้จากโลกมายา
ไฟล์เสียงไฟล์มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมประมาณนี้
กลับสู่โลกภายใน เป็นการรู้ตัว ที่อยู่ในกระแสของความสุข
ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อย
ความรัก
นะผมไปร่วมศึกษา
ความสว่างไสว
ทำกันดูก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
รู้เท่าทันอารมณ์ทั้งปวง